สวัสดีคอบอล 90 นาทีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นปีใหม่กันปี 2567 นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอให้แฟนๆ 90 นาทีเนี่ยมีความสุขตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับรายการขุดกระแส เรามาจัดทีม XI กันครับ ปีปฏิทิน 2023 ที่ผ่านมานี้ มีใครบ้างนะครับ 11 ผู้เล่นที่ติดทีม XI ของ 90 นาทีนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมกับทีมงานเท่านั้น เพื่อนๆมีทีม XI ในใจเป็นใครบ้างยังไงคอมเมนต์มาก่อน เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันว่ามีตรงกันบ้างหรือเปล่านะครับทีม XI นะครับของ 90 นาทีที่จัดมาวันนี้นะครับมาในระบบ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูวันนี้นะครับเพื่อนๆลองเดามาสิครับว่าเป็นใคร เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีผู้รักษาประตูหลายคนเลยนะครับที่ทำผลงานได้ดี แต่ผู้รักษาประตูที่น่าจะเข้าตาที่สุดแล้วในปีที่ผ่านมานี้นะครับได้แก่เอมิเลียโน มาร์ติเนสครับของแอสตันวิลล่ากับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมาร์ติเนสกับแอสตันวิลล่าอาจจะไม่เด่นเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็มีฟอร์มที่ดีแต่กลับกันครับพอไปลุยศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ครับมาร์ติเนสร่างทองเข้าสิงครับคว้าทุกรางวัลที่ผู้รักษาประตูควรจะได้ครับคว้ารางวัลถุงมือทองคำในฟุตบอลโลกรวมไปถึงคว้ารางวัลยาชินอวอร์ดนะครับการันตีแล้วว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดครับถ้าพูดถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วปี 2023 ที่ผ่านมานี้ไม่มีใครดีไปกว่ามาร์ติเนสแล้วครับมาต่อกันที่ตำแหน่งกองหลังนะครับเซนเตอร์แบ็ก3คนนะครับเราไปเริ่มกันที่คนแรกก่อนเลยครับเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาปีนี้นะครับขอยกให้แก่คายวอลเกอร์ครับหลายๆคนอาจจะชินตากับการเห็นคายวอลเกอร์เนี่ยเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับตั้งแต่สมัยเขาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ลากยาวมาถึงตอนอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับมีการขยับตำแหน่งคายวอลเกอร์นิดหน่อยครับหุบเข้ามาเล่นเป็นเซนเตอร์ในระบบหลัง 3 ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับและเจ้าตัวเองก็ทำผลงานได้ดีรวมไปถึงนะครับปรับจูนกับทีมได้นะครับเป็นตัวสำคัญในเกมรับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วยพาให้ทีมนะครับประสบความสำเร็จในปีที่ผ่านมานี้นะครับส่วนคนที่2นะครับเซนเตอร์แบ็กตัวกลางครับปีแล้วถ้ามองโดยรวมแล้วนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่มีใครโดดเด่นไปกว่ารูเบน ดิอาสแล้วครับเซนเตอร์แบ็กชาวโปรตุเกสนะครับย้ายเข้ามาเป็นตัวสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสถิติค่าตัวกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ณเวลานั้นนะครับมาจากเบนฟิก้าและเจ้าตัวเองนะครับมาถึงก็ไม่ต้องปรับตัวอะไรเท่าไหร่นะครับเข้ากับระบบทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้เลยรวมไปถึงเป็นตัวหลักในเกมรับครับทุกๆปีที่แมนซิตี้ประสบความสำเร็จจะมีรูเบน ดิอาสเป็นตัวหลักในเกมรับอยู่แล้วครับโดยเฉพาะปีที่แล้วครับรูเบน ดิอาสเด่นมากๆครับด้วยฟอร์มที่นิ่งและดุดันของรูเบน ดิอาสนะครับไม่มีใครในตำแหน่งกองหลังดีไปกว่าเขาอีกแล้วครับมาถึงกองหลังคนสุดท้ายกันแล้วนะครับเกาหลีใต้ส่งเข้าประกวดครับคิมมินแจนะครับของบาเยิร์นมิวนิกแต่ถ้าพูดถึงคิมมินแจนะครับเราต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับเมื่อต้นปี กับนาโปลีครับเจ้าตัวมีปีที่ดีเลย ทั้งกับนาโปลีและกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับกับนาโปลีเองพานาโปลีคว้าสคูเดโต้นะครับรวมไปถึงทีมชาติเกาหลี เจ้าตัวเป็นตัวหลักในเกมรับพาเกาหลีนะครับทะลุเข้ารอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกไปนะครับถึงแม้อาจจะไปพ่ายต่อบราซิล แต่สุดท้ายแล้วครับปีที่ผ่านมานี้คิมมินแจนะครับมีฟอร์มที่ดีกับนาโปลีจนไปเข้าตาบาเยิร์นมิวนิกครับและพอย้ายไปบาเยิร์นนะครับเล่นคู่กับมาไทเดลิกเจ้าตัวเนี่ยเป็นปราการหลังที่เรียกว่า aggressive และแข็งแกร่งเลยครับตัวนี้เกาหลีไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเรามาลุยกันต่อในตำแหน่งกองกลางเลยนะครับเริ่มกันที่มิดฟิลด์2คนก่อนนะครับ2คนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งเข้าประกวดคนแรกนะครับได้แก่โรดี้ครับกองกลางทีมชาติสเปนนะครับปีแล้วนะครับปีทองของโรดี้เลยครับประสบความสำเร็จทุกถ้วยที่ได้ลงเล่นครับ5แชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงนะครับ5แชมป์นี้เขาเป็นตัวหลักทุกรายการครับเป็นผู้ยิงประตูนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกให้แก่สโมสรได้ปีที่ผ่านมานี้นะครับโรดี้ตอบทุกคำตอบด้วยผลงานในสนามแล้วครับต่อมานะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครับถ้าไม่มีชายคนนี้นะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีม XI มันคงจะดูไม่สมบูรณ์นะครับมิดฟิลด์สมองเพชรนะครับจากเบลเยียมเควินเดอบรอยน์ครับเดอบรอยน์ย้ายเข้ามาเป็นตัวหลักของแมนซิตี้ก่อนเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะมาคุมอีกครับสุดท้ายแล้วนะครับเดอบรอยน์กับเป๊ปนะครับเหมือนหอกข้างแคร่ครับไม้คู่เรือนเพื่อนคู่ใจนะครับเดอบรอยน์ที่อยู่ในมือของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับถึงแม้ปีที่ผ่านมานี้นะครับช่วงปลายปีอาจจะมีอาการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับแต่แฟนๆแมนซิตี้รวมไปถึงแฟนๆเดอะบอยเนี่ยไม่ต้องหวั่นใจไปนะครับในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกที่ผ่านมานี้นะครับมีภาพหลุดออกมาแล้วว่าเดอะบอยเริ่มลงซ้อมกับทีมแล้วนะครับเดี๋ยวปีนี้รอเจอเดอะบอยได้เลยครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแฟนเดอะบอยเองรวมไปถึงแฟนๆทีมอื่นนะครับเตรียมตัวปวดหัวได้เลยครับเดอะบอยกลับมาแล้วครับไปกันแบบไวๆเลยนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายครับถ้าพูดถึงปีกซ้ายที่น่าจะร้อนแรงที่สุดในปี 2023 ที่ผ่านมานี้นะครับได้แก่คริลิยัน เอ็มบัปเป้ครับลากยาวมาตั้งแต่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงแต่สุดท้ายแล้วนะครับฟอร์มของเอ็มบัปเป้ที่เข้าตาใครหลายๆคนเนี่ยอยู่ในฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์นะครับทัวร์นาเมนต์นั้นเอ็มบัปเป้แบกฝรั่งเศสจนไม่รู้จะแบกไงครับแบกจนหลังแทบหักนะครับรวมไปถึงการที่เจ้าตัวเนี่ยคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของฟุตบอลโลกด้วยการเป็นดาวซัลโวรวมไปถึงการที่แฮตทริกใส่อาร์เจนตินาในนัดชิงฟุตบอลโลก 2022 นะครับฟอร์มโดยรวมของเจ้าตัวแล้วนะครับปีแล้วเอ็มบัปเป้ทะยานไปถึงอันดับที่ 3 ในบัลลงดอร์รวมไปถึงนะครับฟอร์มส่วนตัวของเจ้าตัวในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายไม่มีใครเกินเอ็มบัปเป้แล้วครับในริมเส้นฝั่งขวานะครับเพื่อนๆคิดว่าเป็นใครล่ะครับแต่ถ้านับในปีที่ผ่านมานี้นะครับคงไม่มีใครเกินไปกว่าผู้ชายคนนี้แล้วครับนักเตะนะครับบัลลงดอร์8สมัย The Greatest of All Time หรือ GOAT ที่หลายๆคนเรียกกันนะครับชายผู้อยู่จุดสูงสุดในวงการฟุตบอลนะครับการันตีด้วยรางวัลบัลลงดอร์8สมัยรวมไปถึงปี 2023 นี้นะครับเจ้าตัวก็ได้รับบัลลงดอร์ลูกที่ 8 รวมไปถึงนะครับ คำที่บอกว่าเมสซี่กับฟุตบอลไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วครับ เจ้าตัวพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกนะครับ เป็นสมัยแรกของเจ้าตัวเอง และเป็นสมัยที่ 3 ของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ก็ถ้าพูดถึงปี 2023 ที่ผ่านมานี้ ใครน่าจะเด่นที่สุดยังไงก็ต้องเป็นเมสซี่แหละครับเดินทางกันมาถึงคนที่ 8 แล้วนะครับ เพื่อนๆมีใครในใจบ้างหรือเปล่าครับ ถูกใจใคร หรือไม่ถูกใจใครที่ทีมงานเราจัดมานะครับ ยังไงคอมเมนต์เข้ามาหน่อยละกันนะครับ อันนี้แค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมกับทีมงาน 90 นาทีนะครับ ถ้าจะให้จัดถูกใจเพื่อนๆทุกคนเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้จริงๆครับ นักเตะในโลกมีเยอะมาก ยังไงเพื่อนๆมีทีม XI ในใจเป็นใครบ้าง คอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ ไปต่อกันในตำแหน่งกองหน้าคนแรกครับ เราไปอยู่กันในตำแหน่ง false nine นะครับหรือกองหน้าตัวต่ำปีที่แล้วนะครับ ถ้าพูดถึงตำแหน่ง false nine ยังไงก็ต้องจูดเบลลิงแฮมเลยครับ ราชาคนใหม่ในหมู่ราชันชุดขาวนะครับ จูดเบลลิงแฮมในวัย 19 ปีนะครับ ฟอร์มกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก่อนที่จะย้ายมาเรอัลมาดริดเนี่ยนะครับ เจ้าตัวเกือบพาดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์ลีกได้ แต่สุดท้ายครับดอร์ทมุนด์ไปพลาดโดนบาเยิร์นมิวนิกแซงในโค้งสุดท้าย รวมไปถึงนะครับฟอร์มกับทีมชาติอังกฤษเองเจ้าตัวเป็นตัวหลักในฟุตบอลโลก 2022 พาอังกฤษทะลุเข้าไปจนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย และเจ้าตัวนะครับก็ย้ายไปสู่ราชันชุดขาวด้วยค่าตัว100 ล้านบวกๆนะครับ หลายๆ คนอาจจะมองว่าจูดอาจจะกดดันกับค่าตัวขนาดนี้หรือเปล่า เด็กแค่วัย 19 ปีครับ แต่สุดท้ายแล้วไอ้เด็ก 19 เนี่ยแหละครับที่มันนิ่งเกินวัยกลายเป็นตัวแบกคนใหม่ของราชันชุดขาวนะครับคำที่บอกว่าราชันในหมู่ราชานะครับคำนี้ยังไงก็ต้องจูดเลยครับลุยกันในตำแหน่งสไตรเกอร์นะครับ คนแรกเลยได้แก่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับ ถ้าพูดถึงคำว่าสไตรเกอร์แล้ว ปีแล้วคงไม่มีใครเกินไปกว่าฮาแลนด์แล้วแหละครับทำลายทุกสถิติที่เจ้าตัวลงเล่นครับ ยิงเยอะที่สุดเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกทำลายสถิติของอลันเชียเลอร์กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์รวมไปถึงนะครับการยิง 3 แฮตทริกไวที่สุดแซงตำนานอย่างไมเคิลโอเว่นแบบไม่เห็นฝุ่นเลย รวมไปถึงนะครับคว้ารางวัลรองเท้าทองคำของทั้งพรีเมียร์ลีกและของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปีแล้วเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เป็นปีทองของเจ้าตัวเลยครับรวมไปถึงรางวัลส่วนตัวเนี่ยเกือบแล้วนะครับที่จะไปคว้ารางวัลบอลลองดอร์ได้ผลโหวตในอันดับที่ 2 ไปนะครับแพ้ต่อเรโอเนลเมสซี่ไปเพียงแค่ไม่กี่โหวตเท่านั้นเองครับปีแล้วนะครับฮาแลนด์เป็นปีทองเลยรวมไปถึงการคว้า 5 แชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยฟอร์มขนาดนี้นะครับสมควรแล้วแหละครับกับฉายาที่เขาเรียกกันนะครับจอมมารบูนักเตะจอมทำลายล้างครับเหมือนกับจอมมารบูในดราก้อนบอลเลยครับที่เป็นเทพทำลายล้างนะครับเดี๋ยวปีนี้ครับปี 2024 เรามารอดูกันว่าฮาแลนด์จะยิงเยอะแค่ไหนครับเรามาถึงคนสุดท้ายแล้วนะครับในใจเพื่อนๆคิดว่าใครครับ เดี๋ยวกดหยุดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วกันแล้วไปคอมเมนต์นะครับว่าคนสุดท้ายเป็นใครสำหรับนักเตะนะครับในตำแหน่งกองหน้าคนสุดท้ายนะครับปีที่แล้ว 90 นาทีขอยกให้กับคริสเตียโนโรนัลโดครับ ปีแล้วนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับชายที่อายุเกือบจะ 40 อยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวเองเป็นนักเตะที่ยิงเยอะที่สุดในหนึ่งหน้าปีปฏิทิน 2023 ที่ผ่านมานี้ ด้วยจำนวน 54 ประตูนะครับยิงเยอะกว่าทั้งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์และคิริยันเอ็มบัปเป้ครับชายที่อยู่เหนือกาลเวลานะครับอายุทำอะไรเขาไม่ได้จริงครับสำหรับโรนัลโดถึงแม้นะครับตอนนี้เจ้าตัวเองจะเล่นอยู่กับอัลนาเซอร์ในลีกซาอุนะครับแต่คำว่า GOAT ยังไงก็คือ GOAT แหละครับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดถ้าไม่มีในทีม XI ของ 90 นาทีเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับการันตีความสามารถด้วยจำนวนประตูรวมไปถึงอายุที่ทำอะไรเจ้าตัวไม่ได้จริงครับสำหรับในตำแหน่งสุดท้ายนี้ 90 นาทีขอยกให้กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับและนี่นะครับคือทีม XI ของ 90 นาทีในปี 2023 ที่ผ่านมานี้นะครับในใจของเพื่อนๆมีใครบ้างทีม XI ของเราหน้าตาคล้ายๆกันไหมยังไงนะครับให้เพื่อนๆ 90 นาทีเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า XI ในใจเพื่อนๆมีใครบ้างนะครับในปี 2023 ที่ผ่านมานี้และสุดท้ายนี้นะครับผมเองขอให้เพื่อนๆ 90 นาทีทุกคนเนี่ยมีความสุขตลอดทั้งปี 2567 เลยนะครับขอให้เพื่อนๆไม่เจ็บไม่จนตลอดทั้งปีนะครับมีกินมีใช้สุขภาพแข็งแรงและที่สำคัญเลยครับขอให้ทีมรักทีมฟุตบอลที่เพื่อนๆเชียร์เนี่ยประสบความสำเร็จในปีนี้กันทุกคนเลยนะครับและพวกเรานะครับ 90 นาทีจะผลิตคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันทั้งปีเลยครับ สวัสดีครับ